สวัสดีค่ะ พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ Rocco นะคะ Rocco Cab สีดำนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกให้นะคะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับบาร์หลังให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบาร์เดิมติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Rocco Cab นะคะ คันนี้นะคะพิเศษก็คือจะเป็น Open Cab เปิดได้นะคะ ลูกค้านะคะ สะดวกสบายนะคะ ในการขึ้นลงนะคะกว้างขวางแบบนี้เลยนะจ๊ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ พร้อมกับภายในนะคะ ที่เป็นเบาะสีดำนะคะ มาพร้อมกับจอนะคะ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Rocco Cab นะคะ อ่าภายในเรียบหรูดูแพงสีดำทั้งคันเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะคะอ่าผ่อนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะคะ ทุกอาชีพสามารถซื้อรถได้นะคะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับ Rocco Cab คันนี้นะคะ สนใจติดต่อได้ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ พานทองค่ะ สวัสดีค่ะ